สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหลอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกกองหลังนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่า กองหลังประเภทไหนนะครับ ผมน่าเล่นนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติต่างๆ มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ โอเคครับ นี่จะเป็นการอธิบายแบบช่องผมนะทำความเข้าใจแบบผมเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ผมก็เอาไปปรับใช้กันได้ ใครที่มีความเห็นต่างอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับผม แล้วก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับ ไม่โกรธนะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ผมก็บางทีมันก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ ผมบางทีก็หาข้อมูลมาไม่ครบถ้วนนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวคุยเรื่องการอ่ายืนตำแหน่งก่อนนะครับ ผมอย่างรูปแรกนะครับของอ่าเป็นคิมมินแจนะตัวอย่างเนาะก็จะเป็นอ่าอัตราเกมบุกต่ำนะครับ แล้วก็อัตราเกมตั้งรับสูงนะ ทำความเข้าใจนี้ก่อนนะครับ ตั้งรับสูงก็คือมันจะยืนยืนลงต่ำนะ ถ้ายืนปานกลางก็คือมันจะยืนขึ้นสูงนะครับผมก็อย่างเช่นอ่าถ้าอ่าอัตราเกมตั้งรับสูงเนี่ยมันจะยืนประมาณอยู่หน้าโกเลยนะครับผมจะยืนตัวตัวสุดท้ายเลยนะครับผมส่วนเกมบุกต่ำก็คือมันจะไม่เติมเกมบุกเยอะนะครับ ส่วนอัตราเกมบุกปานกลางนะครับ มันจะเติมเกมบุกเยอะ แล้วก็เกมตั้งรับปานกลาง มันก็จะขึ้นไปสูงนะครับกองหลังประเภทเนี้ยจะเป็นกองหลังประเภทอ่าหลังสามมากกว่า แต่ห้ามยืนตัวกลางนะแนะนำไปยืนตัวริมเส้นนะครับผม แล้วก็อ่าอีกอันนึงก็จะเป็น อ่าเกมบุกสูง เกมตั้งรับสูง ตัวเนี้ยจะเป็นกองหลังประเภทที่ถ้าบุกก็บุกสุดไปเลย แล้วก็ถ้าเกมรับก็รับสุดไปเลยนะ ก็คือถ้าเติมเติมเกมรุกก็จะเติมสูง แล้วก็ถ้า เกมรับก็จะยืนต่ำเลย ก็คือจะไม่เติมเลย ตัวนี้ก็เป็นประเภทเดียวกันกับอ่า กองหลังอ่าฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะ เล่นประเภทหลังสามเหมือนกันนะ ถ้าเป็นรูปที่สองกับรูปที่สามนะ ก็จะเป็นปาวานกับกวาดิโอนะตัวอย่างนะครับผม ไอ้คุณสมบัติเนี้ยเออ การยืนตำแหน่งเนี้ยจะเป็นของ แอล บี อาร์ บี มากกว่านะครับผม ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ของ ซี บี ส่วน ซี บี จะเป็นของคิมเมนแจเป็นหลักนะ ให้เลือกกองหลังประเภทนี้นะดูอันนี้ก่อนเลยนะครับ สอง ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะครับ ก็จะเป็นอ่า พลังแฝงนะครับ พลังแฝงหลักๆของกองหลังนะครับ ควรมีเน้น tackle นะครับผม ต่อมา ลูกโหม่งทรงพลัง ต่อไปก็จะเป็นอ่าสาม สี่ ห้าเนี่ยก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ก็มีก็ดีเป็นอ่าเขาเรียก option เสริมนะครับผม ส่วนอ่าที่หลักๆต้องมีนะก็คือหนึ่งกับสองนี่แหละนะครับผมก็จะเป็นเน้น tackle กับลูกโหม่งทรงพลัง ร่างกายแข็งแกร่งมีก็ดีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนเล่นเพื่อทีมก็โอเคนะครับ ส่วนใหญ่จะมีกันหลายตัวอยู่นะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำเนี่ยจะเป็นอ่าส่วนใหญ่จะเป็นกัปตันทีมนะครับ หลักๆนะทำความเข้าใจก่อนนะครับผมเน้น tackle เนี่ยจะเป็นของกองหลังโดยเฉพาะเลยนะครับผมส่วนอันที่สองเนี่ยลูกโหม่งทรงพลังคนนะคิดว่าถ้าไม่มีจะโหม่งสกัดบอลไม่ดีนะครับไม่เกี่ยวนะลูกโหม่งทรงพลังคือการขึ้นไปโหม่งทำประตูนะครับผมลูกโหม่งทรงพลังเนี่ยถ้าสังเกตนะตัวที่มีลูกโหม่งทรงพลังแล้วมีส่วนสูงด้วยนะต้องมีส่วนสูงด้วยบางตัวมีแต่ส่วนสูงน้อยก็โหม่งไม่ดีนะต้องมีส่วนสูงด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปคุยในรอบหน้านะก็คือถ้ามีลูกโหม่งทรงพลังเนี่ย มันจะโหม่งทำประตูดีสังเกตเลยนะตัวที่มีลูกโหม่งทรงพลังมันจะโหม่งแรงมากส่วนตัวที่ไม่มีนะมีส่วนสูงแต่โหม่งก็คือมันจะโหม่งไม่ค่อยคมนะมันจะโหม่งย้อยๆหรือไม่ก็อ่าอาจจะโหม่งได้เป็นบางจังหวะแต่ส่วนน้อยนะมันจะสู้ไอ้พวกมีอ่าลูกโหม่งทรงพลังไม่ได้นะครับผมมันจะโหม่งแบบพุ่งเลยลูกลูกบอลมันจะพุ่งเลยเข้าประตูเลยนะครับถ้ามันได้โหม่งอ่าเต็มเต็มหัวมันนะ ส่วนอ่าเน้น tackle เนี่ยถ้ามีมันถ้ามีอ่ะมันจะดีสำหรับตัวนักเตะนะแต่ถ้าไม่มีมันก็จะดูแบบไม่ค่อยมี option เสริมเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับนักเตะที่มีอ่าส่วนสูงที่อยู่ในเกณฑ์พอดีแล้วก็มีอ่าพลังแฝงทั้งสองอย่างนะก็คือเน้น tackle กับลูกโหม่งทรงพลังก็ในรูปเลยแล้วก็อ่า ยกตัวอย่างเช่นอ่าอย่างคิมมินแจนะร่างไหนก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับผมวีดิตก็เหมือนกันร่างไหนก็มีเหมือนกันอ่าคอมพานีก็เหมือนกันร่างไหนก็มีเหมือนกันคือนักเตะก็คือเปลี่ยนแค่การ์ดกับ stat แต่ว่าพลังแฝงกับส่วนสูงเหมือนกันหมดนะน้ำหนักอะไรเหมือนกันหมดนะก็ก็คืออ่าเราเล่นร่างไหนก็ได้นะร่างที่โหดก็ได้ร่างที่อ่าเรามีงบน้อยก็ได้นะครับผมก็คือจะมีพลังแฝงเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือตัวที่แนะนำนะครับไม่ใช่ว่าทุกตัวจะอ่าไม่มีพลังแฝงนี้จะไม่เก่งนะก็คือถ้ามีแล้วมันจะได้เปรียบประมาณนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะก็คือผมจะแบ่งอย่างนี้นะจะมีประมาณสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งก็คือส่วนสูงนะจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมถ้าแปดเจ็ดแปด แปด แปด หกเนี่ยจะอยู่ขั้นกลางนะแต่ผมก็แยกประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยก็คือจะเป็นนักเตะประเภทอ่าตัวเล็กนะครับผมข้อดีก็จะเป็นเน้น tackle แล้วก็เข้าบอลเร็วนะส่วนข้อเสียก็คือตัวเล็กแพ้ลูกกลางอากาศแล้วก็เติมมาทำประตูยากถ้าเติมมาอย่างสมมุติอ่ะผมยกตัวอย่าง เนต้าอย่างเงี้ยอ่ะเนต้าแปดเออเนต้าเก้าสี่อย่างเงี้ยครับผมค่าพลังโหม่งมันก็ต้องดีกว่าอ่ายกบองบองแปดเก้าเนี่ยอ่ะเปรียบเทียบกันนะอันนี้เปรียบเทียบกันตรง stat นะครับก็คือเนต้ามันก็จะเป็นตัวเด่นที่ขึ้นไปทำประตูนะครับ พออ่ะขึ้นไปทำประตูตัวรองลงมาก็จะเป็นบองทีนี้ ข้อเสียก็คือไอตัวที่ทำประตูเสือกตัวเล็กนะครับผมมันเลยทำประตูยากนะส่วนเรื่องป้องกันลูกอ่า กลางอากาศก็จะเป็นในตัวอยู่แล้วตัวเล็กโดนแน่นอนนะถ้าเสาสองเนี่ยเรียบร้อยเลยนะวิ่งมาไม่ทันหรอกอีกอย่างตัวเล็กด้วยนะส่วนถ้าได้ตัวสูงๆอ่ะมันยังจะมีจังหวะที่มันหม่งสกัดได้อยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเราไปดูประเภทที่สองกัน ประเภทที่สองนะส่วนสูงอ่าร้อยแปดสิบเจ็ด up นะครับผมพวกแปดหก แปดเจ็ด แปดแปดนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางนะแต่ถ้าสูงกว่านี้ขึ้นไปนะก็คือเป็นผลพลอยได้ของมันนะก็คือมันจะได้เปรียบนะครับผมก็อ่ะข้อดีก็คือตัวมันสูงนะครับผมแล้วก็เน้น tackle แล้วก็โหม่งทำประตูนะครับโหม่งลูกโหม่งก็โอเคอยู่แล้วนะมันได้เปรียบอยู่แล้วนะตัวมันสูงนะข้อเสียคือหนึ่งมันคุมยากแล้วก็หลุดตำแหน่งง่ายนะคือต้องค่อยๆเล่นถ้าเกิดเราเข้าบอลอัตโนมัติเนี่ยคือตำแหน่งหลุดเลยพวกเนี้ยขามันยาวแล้วมันวิ่งไวนะอย่างแฟนไดเนี่ยถ้าใครเล่นไม่เป็นจริงๆแม่งหลุดตำแหน่งโคตรบ่อยนะครับผมตัวผมหนึ่งหนึ่งคนละนะแล้วก็อย่างคิมมินแจตอนนี้ผมใช้กองหลังสองคนนะคิมมินแจกับเดลิกนะครับผมเนี่ยสองตัวนี้ต้องประคองกันดีๆเลยนะครับผมก็ อ่าถ้าเกิดว่า ใครอ่ะหลุดตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะการลูกโหม่งยากละเพราะมีตัวเดียวนะกองหลังโดนบอลเปิดโหม่งประจำนะต้องพยายามอย่าวิ่งตามเขานะให้ประคองเกมอย่างเดียวนะกองหลังประเภทนี้นะก็คือมันจะหลุดตำแหน่งครับง่ายแล้วควบคุมยากนะเพราะตัวมันจะเข้าบอลเร็วนะ ส่วนเรื่องส่วนสูงโอเคอยู่แล้วนะครับผมโหม่งทำประตูดีอยู่แล้วนะตัวตัวพวกนี้นะครับผมมันสูงนะครับมันได้เปรียบอยู่แล้วนะ ยิ่งมีอ่าพลังแฝงพวกอ่าลูกโหม่งทรงพลังไปเรียบร้อยนะเข้าทางเลยนะครับผม ก็คืออย่างในรูปคือจะยกมาอ่าคือตัวที่สูงนะส่วนอ่า ลูกโหม่งทรงพลังก็คือเข้าไปดูกันเองอีกทีนึงนะครับผมก็จบลงแล้วนะประมาณเท่านี้นะสำหรับอ่า ซี บี นะครับผมถ้าใครอ่าที่มีความชอบนะครับผมก็แบบไหนก็ลองเลือกแล้ววิเคราะห์กันเอาเองเลยนะครับผมเราไม่สามารถบังคับให้คนเล่นตัวนี้ตัวนี้แต่คือถ้าเราเล่นตัวที่ว่ามีข้อดีอ่ะมันได้เปรียบนะครับผมแต่ถ้าเราในความชอบส่วนตัวส่วนสูงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม อย่างถ้าเรา full team อย่างเงี้ยเราก็ต้องเล่นตัวที่เราชอบอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัวที่แนะนำนะตัวที่แนะนำนะครับผมก็จะเป็นอ่า ดังนะครับผมหนึ่งตัวละคิมินแจเนี่ยหนึ่งตัวละนะเป็นตัวประเภทอ่ามีพลังแฝงสองอย่างนะ ก็คืออย่างในก่อนต้นคลิปเลยที่ผมแนะนำมาเลยนะครับผมอย่างถ้าเกิดว่าใครที่บอกพี่แล้วเพชรในตมล่ะเพชรในตมก็ดูง่ายๆเลยนะครับผมก็คือตัวที่อ่า มันเขาเรียกอะไรค่าพลังน้อยกว่านี้แต่มันเป็นการ์ดด้วยพวกนี้อย่างเช่นคิมินแจอย่างเงี้ยการ์ดทองก็ใช้ได้นะครับผมอย่างเช่นอ่าบองอย่างเงี้ยการ์ดธรรมดาลงไปก็ใช้ได้นะครับผมเราอยู่ตามงบเราเลยเรามีงบเท่าไหร่เราใช้เท่านั้นนะครับผม โอเคครับก็ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้าครับ